ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker ห้าหนึ่งห้านะครับอยู่เกม HoN นะครับผม ก็วันนี้เจออีกแล้วนะครับไอ้พวกปั๊ม rank ปั๊มสกอร์นะครับก็ไอ้ฟินโง่ๆตัวเดิมเลยคนเดิมเปี้ยนะฮะก็ ล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานนี้วันที่เก้าวันที่อัดนี่ก็คือวันที่สิบก็คือ patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สี่จุดแปดจุดสาม นะครับมันเอาอีกแล้วมันไม่เลิกโอ้โหทำคลิปไปคนดู สี่หมื่น คนนึกว่ามันจะโดนแบนเอ้า ไม่โดนโอ้โห หมาบอกฟินอ่าเดี๋ยวเท้าความให้ฟังก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็คือฟินอ่ะจำชื่อไว้นะครับชื่อนี้ชื่อนี้อ่า พี อาร์ อี ซี นะครับแคนนี้อ่าชื่ออะไรเนี่ย ไอ สาม ยู จี อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อเดี๋ยวเรามาต่อ อ่ะก็ไอฟินคนนี้นะครับเมื่อประมาณ ผมอัดคลิปไปประมาณสองวันที่แล้วนะครับเจอแบบนี้อยากจะลบไปเกมทิ้งนะครับเข้าไปดูฟึบสู้กับเป๊ปด้านล่างจะไปเสียงไว้นี่เห็นไหมเห็นเห็นชื่อไหมชื่อคนเดียวกันเลยครับผมก็คือไอ้ฟินตัวนี้นะครับมันจะใช้วิธีการก็คือมันจะใช้โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับคอมเครื่องหนึ่งสามารถเปิด HoN ได้แปดจออันนี้จากมันบอกเองว่ามันทำคนเดียวแล้วก็จากเพื่อนๆคอมเมนต์ส่งข้อมูลมาบอกว่ามีโปรแกรมหนึ่งสามารถเปิด HoN ได้หลายจออะไรประมาณนี้ ซึ่งมันอะเล่นคนเดียวแปด ไอ ดี ก็ฝั่งตรงข้ามสี่ฝั่งมันอีกสี่อะไรประมาณนี้แล้วมันก็ปั๊มแรงเขาให้เอาบังคับฝ่ายตรงข้ามเดินมาแจกแล้วมันก็เดินไปคิวที่บ่อมันจะใช้วิธีอย่างนี้ปั๊มแรงแล้วก็ปั๊มสกอร์ตลอดนะครับ วันนี้เนี่ยมันเจอของจริงเออมันเจอกระดูกเออก็ก่อนอื่นส่ง replay ส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์เลดี้แมทเก้าตัวไว้ที่รูปโปรไฟล์เพจนั่นเองนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับอีกประมาณสองร้อยคนเนี่ยเราจะ เก้าหมื่น sub แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวคอมให้ดูนี่ <laughs> โอเคนะชื่อมานะชื่อมานะนี่ ก็ดูล่าสุดนะครับคิวมาสี่ร้อยสิบเจ็ดตัววันที่เก้าเดือนสี่นะครับล่าสุดเลย patch ใหม่แม่งยังทำอยู่แม่งยังไม่โดนแบนเลยแล้วมันก็เล่นอีกหลายตาเลยนะครับเอาดูดูดูหน่อยนี่เป็นไงคิวหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สาม สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยหกสิบแปดตัวคือคิวบ้าคิวบอลนะฮะอ่ะ ก็วันนี้เจอพี่หมากูเนี่ยแผ่นนี้ปรับมาใหม่นะครับกระทาฟ้ามันจะมีสามร่างเพิ่มร่างแสงมาอีกร่างหนึ่งซึ่ง ถ้าใครเล่นเป็นก็น่าจะโหดอะแต่ผมลองเล่นแล้วแม่ง <laughs> ผมกากเหมือนเดิม คือร่างแสงแม่งวิ่งโคตรเร็วอะวิ่งเจ็ดร้อยห้าสิบเอาไว้แบบดูแผนที่อะไรเงี้ย โดนเล่นแล้วอ่าก็คือตอนนี้นะครับฟินเนี่ย มันกดคนเดียวแปดคนเลยคือคอมเครื่องนึงมันเปิดแปด แปด ไอ ดี เลยนะครับก็มีฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้อีกสี่นะครับที่มันไม่ได้เล่นเนี่ยมีหมากับทันเดอร์ ที่เป็นคนอื่นนะครับที่เหลือเนี่ยเครื่องมันหมดเลยนะครับผม อ่ะมาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ จะเอาไหวไหมนะครับ ง่ายๆครับก็เหมือนสองหนึ่งที่ <laughs> ที่แบบมันบังคับให้ไอ้ตรงเนี้ยมามาแจกมันได้อ่ะ โดยเล่นแล้วเว้ยนะไม่มีอะไรต่อดูไปครับ มันอาจจะกำลังบังคับอีก ไอ ดี หนึ่งหรือเปล่า อ่ะทันเดอร์ก็ไม่รู้มาด้วยกันหรือเปล่านะครับหรือว่าสุ่มมาแล้วบังเอิญเจอพอดี เห็นไหมมันบังคับบังคับบังคับได้สี่ตัวเลยเห็นไหม มันบังคับมาแจกมันนะ ยังไงตอนนี้จึ๊ก อ่ะบังคับเดินมาแล้วบังคับเดินมาแล้ว นี่มียิงตอดยิงตอดมัน มันน่าจะบังคับยากอะก็คือคนเดียวบังคับแปดไอดีอะ <laughs> เออเล่นอะไรอ่ะฟินบอก หมาบอกแม่ง คือแบบกูรู้แล้วสัตว์อ่ะไอเนี่ยมันรู้เว้ยเพราะว่ามันดูคลิปผมไงก็คือการทำของฟินแม่งเหี้ยมากโอ้โห first blood ไปแล้วครับเห็นไหมเอาไปแจกจริงนะครับก็คือเจออย่างเงี้ยแม่งโคตรแสบเลยเพราะว่าหนึ่งคือ เรา ยอมแพ้ไม่ได้เพราะว่าการยอมแพ้เนี่ยมันต้องใช้หลายโหวตแล้ว ฝั่งเราอ่ะห้าตัวไปของมันสี่ตัวแน่นอนว่าเสียงโหวตไม่พอครับเราไม่สามารถยอมแพ้ได้แล้วเราก็ไม่สามารถกดออกได้เพราะว่าเราออกเราก็จะเสียประวัติการออกเพราะว่าไม่มีใครออกก่อนเรา ยอมแพ้ไม่ได้ออกไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ก็เลยต้องแบบว่า เป็นที่มาของคำว่าหมาจนตรอกครับผมต้องกัดฟันสู้ครับนี่ ไอ้เหี้ยยอมก็ไม่ได้เลิกก็ไม่ได้อ่า ก็เลยต้องกัดฟันสู้แล้วหมาเอาจัดต่อย เวนสั่งสอนมันหน่อยได้หมา คือแบบเหมือนเอามาทรมานอะแล้วยิ่งแสบกว่านั้นรู้ไหมอะไรไอ้เหี้ยมันไม่ยอมเอ็นมันมันไม่เอ็นเลยมันไม่เอ็นมันจะเอาคิวอย่างเดียวอะมันต้องเอาคิวสามสี่ร้อยตัวมันไม่เอ็นเลยอะมันจะแบบเอามาทรมานอะอืม เอามาแจกอีกแล้วดูดิ ไม่รู้ว่าหัวกับทันเดอร์หรือเปล่าหรืออาจจะแบบ พูดไมค์กับทันเดอร์ว่าเฮ้ยทันเดอร์ กูใช้แผนนี้นะมึงมากลางเลยสบายใจได้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เมาเงินกันนะฮะประมาณนี้มันจะเล่นฟินทุกตาเลยเพราะว่าฟินเนี่ยระยะยิงไกลมันก็จะไปยิงหน้าบ่อได้แบบสบายๆ นะ ก็เอาใจสู้หมานะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาใจช่วยเออเอาใจช่วยหมา หมาไม่มีทางเลือกอืม ก็ตอนนี้สกอร์สองแปด <laughs> ฟินก็น่าจะรวยอยู่ นะดูดิเดินมาแจกอีกแล้วอ่ะผมว่ามันอาจจะกดครั้งเดียวแบบว่า กดให้มันเดินมาอัตโนมัติตายแล้วเดินตายแล้วเดินตายแล้วเดินนะน่าจะมีปุ่มปุ่มนั้นอยู่ ที่เหลือก็แค่รอยิงชิวๆไป แต่ว่าเกมนี้มันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นนึง ดูดีดูดีนี่เอามาคิวกันเพลิน ไอ้ยะ
Double tap. Serial killer.
โอ้โห
Trick. Ultimate warrior.
ทันเดอร์
Quad kill.
ทันเดอร์เก็บสี่บินไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่าได้ assist assist ก็ได้หลายตังค์อยู่ เก็บนี้ไม่นานนะประมาณยี่สิบนาทีครับผม ดูให้จบดูให้จบดูให้จบ ยังไงมา stun ไปครับเจอทันเดอร์ผ่าครับฟินยิงครับผมยิงกระตุกยังไงตีโอ้โหตายครับ
Defend your buildings, damn it!
โอ้ทันเดอร์ต้นเกม damage แรงอยู่ครับผมฟินเก็บ rune double ไปได้ฮะ อ่าตามสูตรมันตามสูตรมัน ซื้อวอร์ดเห็นไหมซื้อวอร์ดปักแล้วมันจะมายิงหน้าบ่อ ตามสูตรตามสูตรอ่าก็คือเอาสกอร์ตามสกอร์ ชนะก็ชนะอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เอาสกอร์หนักๆไว้ก่อน อ่าน่าจะหัวกับทันเดอร์แล้วเผลอๆมาด้วยกันมาด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้ ท่านเนี่ย คือมันจะเอาวอร์ดปักแล้วมันจะขึ้นไปตีไงอ่าไม่ให้ป้อมตีมันให้ป้อมตีวอร์ด เอาทันเดอร์วิ่งไม่ทัน <laughs> ไอ้ควาย นี่มีขำมีขำเออตัวเองทำตัวเองชนะตลอดไงยังไม่เคยเจอกระดูกไงคิดว่าเอ้ยเหี้ยนี่ขำขำมายิงมาบอกขำบอกขำขำใช่ไหม ยังไงหมา skill สองไปครับไม่ยอมไม่ยิงไม่ยอม ยังไง เรียบร้อย คลิปที่แล้วก็คือ ไอโซเล่นคนเดียวแล้วมันมีเป๊ปไอเฮียดันเป็นเป๊ปไงเป๊ปแม่งตัวเดียวเอาโซอยู่เลยอะเพราะว่าถ้าเป๊ปมันมี พี เค มันก็ มี พี เค แล้วมันรวยอยู่แล้วเพราะว่ามันได้คิวไอสี่ตัวนี้แจกคลิปที่แล้วโซเลยยับเลยมันจะมาเอาฟินเป๊ปแม่งขัดขา คราวนี้ทันเดอร์ก็ต้องขัดขาหมาไม่ให้ไปเอาฟิน แต่ประเด็นอยู่ที่ว่ามันจะทำกันได้เปล่าอ่า ไอของก็นำนำอยู่แล้วได้คิวขนาดนั้นฝ่ายหมาเงินไม่เด้งเลยนะเงินปกติ ไม่ได้คิวคิวน้อย ฮันแน่เอาวะเอาวะเอาวะ กรณีทันเดอร์ซื้อวอร์ดครับเอาเป็นจอกอเวทครับผม ฟินก็มันยังไม่มีอะไรเลยครับ สูตรมันจะมือใส่ฟ้าก่อนรองเท้าไม่ต้องคือไม่รู้จะเดินไปทำไมกะแบบว่ายิงชิวหน้าบ่อไงมันก็เลยต้องใช้รองเท้า มาก็ตีคีฟาร์มไป มามีแวะฟาร์มด้วย ได้เปิดเปิดโหวตเพื่อขับไล่อ่าฟินบอกไม่ไล่ ฟินบอกไล่ทำไมไอดีกู <laughs> เพราะว่าถ้าโดนเตะบ่อยๆอาจจะมีสิทธิ์โดนแบนไม่ให้เล่นแรงใช่ไหม โอเคมา มีหวานฟ้าหวานส้มด้วย เอ้าเมื่อกี้ปากหวานฟ้าไอ้เหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์ เอาหมาหมาวาร์ปมาครับจังหวะนี้ stun โดนสองสวย skill หนึ่งอ้าวตายทันเดอร์พาไปครับหมาวิ่งตามอยู่ครับกด ulti แยกล่างครับผม ยังไงทันเดอร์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 พาหัวตัวเองนี่ทันเดอร์อืมมาบอกรวมล่างดีกว่า อ่าไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเหมือนที่เคยทำมันผ่านมา โอ้ที่มันผ่านมากินหมูไง เออคิวสบายสองสามร้อยตัว คราวนี้เจอก้างมันไง <laughs> กลับมากลางเออ มึงเจอก้างแล้วมึงเจอก้างแล้ว ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วไปดูก่อนนะอ่าแต่ว่าทุกคนน่าจะดูแล้วล่ะคนดูทั้งสี่หมื่นเรียบร้อย ขอบใจนี่มีขอบใจด้วยอันแน่ตอนแรกมันเลิกเลิกเอาฮีโร่มาแจกกันนะแบบพอคิวพอมีของ คราวนี้ แผนไม่ได้ยังหวังเริ่มเริ่มจะเอามาแจกก่อนเอามาแจกเอามาแจกเอาเงินก่อน <laughs> มาคับมาแจกเอาเงินก่อนเว้ย มาเอาก็เป็นกันเวทนะผม ไงฟินเก็บรูนแยกร่างไปครับ เอาไอ้ไอ้ไอ้นี่เดินกลับวะ คือผมว่านะมัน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 บังคับได้ ได้แปดจอแปดไอดีจริงแต่ผมว่ามันอาจจะมีแค่จอเดียวอะไรประมาณนี้ <laughs> มีจอเดียวอาจจะมา control ยาก โอ้โหยังไงครับเอาทันเดอร์ลัดหมดเลย จึ๊กจึ๊กเรียบร้อยเสร็จมาอุ้ยโทษทีครับผม มามาทันเดอร์ลัดหมดเลย <laughs> skill สองตันไปไม่โดนครับ skill หนึ่งพ่นไฟไปครับ ไล่ตีอยู่ครับ ไล่ขวน นั่นแน่มันไม่ง่ายมันไม่ง่าย เอาไงเอาไง มึงไปฆ่าทันเดอร์แล้วกูจะให้มึงชนะเนี่ยบอกให้ไปฆ่าทันเดอร์แล้วแล้วแล้วจะให้ชนะเอาว่ะ มีขู่เว้ยมีขู่อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ แบบเหมือนแบบหมาแบบลูกไก่อยู่ในกำมืออ่ะจะจะให้แพ้ให้ชนะก็ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะฟิน เหมือนโหดไอเวน <laughs> เออมันมันเคยชนะตลอดไงมันก็มั่นใจว่ามันจะชนะแบบนี้ตลอดไป ไม่รู้เหมือนกันนะแบบคอมเมนต์ที่แล้วคนคอมเมนต์เกือบสองร้อยนะแบบไม่รู้มันทำเพื่ออะไร แต่ก่อนถ้ามีคนจ้างปั๊มหรือรับเงินก็อาจจะเข้าใจได้ถ้าทำเพื่อเงิน อันนี้มันก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่มีใครมาจ้างปั๊มป่านี้แล้วก็คือไม่มีใครสนใจแรงอะไรขนาดนั้นแหละ สนุกตรงไหนวะเออ คือถ้ามันปั๊มมันอยากไปแรงสูงนะ สมมติว่าฝีมือมันแค่เนี้ย มึงอยากจะไป Diamond อยากจะไป Im อยากจะไป Legend น่ะ ไปเล่นจริงก็โดนเขาตบกลับมาอยู่ดีใช่ไหมเออ ฝีมือ Silver Bronze ก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้น่ารังเกียจ ก็เล่นตามระดับฝีมือตัวเอง ฝีมือกากอยากจะไปสูง แล้วก็ไปโดนเขาตบ เดี๋ยวก็ร่วงมาใหม่ ร่วงมาใหม่ก็ปั๊มใหม่เหรอโอ้เสียเวลาฟิน <laughs> เสียเวลาฟินทันเดอร์โดนแล้วครับทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์ ยังไงยังไงถอยมาก่อน นี่ผ่าหัวสวนอุ้ยผ่าโคตรแรง มีจอกเวนถ้าฟินจะเข้าฮอตนะผม เอาอีกแล้วครับ จะขึ้นไปตีอันนี้ เออ ผมว่านะ ถ้าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้เว้ย คราวนี้ผมทำคลิปไปแล้ว หมาน่าจะได้ดูคลิปผมแล้ว รู้แล้วว่าไอ้ฟินน่ะมันมันชอบทำไง มันเลยรู้แล้วมันจะมารับมือยังไง เออ มันต้องมาเอาฟินหน้าบอกก่อน <laughs> อันแน่อันแน่ มามายังไง กดยาม่วงครับ มึงไปฆ่าทันเดอร์แล้วกูจะให้มึงชนะ อืม เอาวะ เอาวะ ช่วงกอบโกย ฟินบอกเก็บสี่ไปแล้ว ช่วงกอบโกย มา stun นะครับ skill หนึ่ง กด ulti เรียบร้อย ตายอีกแล้ว ตอนนี้คิวฟินฟิน kill ไปสิบเอ็ดครับผมทันเดอร์ kill ไปสิบสองครับ หมากดไปหก ฟินพิมพ์ต่อครับ บอกว่ามึงไปฆ่าทันเดอร์แล้วกูจะให้มึงชนะ อืม ตอนนี้มาเอาเป็นไฟแบนนะผม อ่า เรามาดูค่าการเงินหน่อยสิ การเงิน การเงิน การเงินคืนนี้เชื่อวะ เงินต่อนาที อ่า จึ๊ก อ่า หมารวยสุดนะครับ ลองมาก็คือทันเดอร์นะครับ ฟินจนกับหมานะโอ้โหมึง kill ตั้งเยอะแต่มึงจนกว่าหมานะ มาดู เอ็กซ์ พี ครับผมโอ้โหหมา หมานำริ้ว หมานำริ้ว บอกงี้ดีกว่า อ่ะ ไปดูต่อครับ คือจนงอหมา เอาแล้ว เอาไง เอาไง อย่ามายุ่งกับกู อืม บอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับกู เออ มี มีสั่งเขาอีกนะ หมาก็ตั้งใจลาคีไป เย็ดแค่ diamond ด้วยเหรอวะทันเดอร์ อ่า วิ่งมาครับ ยังไงหมา หมา นี่มามาเข้าฮอต เข้าฮอต เดินมา ว่าไง ปักวอด ยิง เอาหรอ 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 หมา หมา สตัน ยังไง ตี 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 เรียบร้อย ไอ้เหี้ยมึง โคตรโง่ คนส่งบอกพี่ปั๊ม rank คนเดิมแต่แม่งโคตรโง่เลยพี่ ถ้ามันไม่ปั๊ม rank นะมันไม่มีปัญญาเล่นเลยนี่เดี๋ยวกูจัดให้เอาว่ะเดี๋ยวกูจัดให้ <laughs> ไอ้เหี้ยโกงไม่ใช่โกงไงนะคือโกงสิบคนเล่นแปดคนมึงยังได้แค่นี้เองเหรอวะ <laughs> ที่มึงเล่นแปดคนนะเนี่ย มึงคนพอคนเดียวได้แปดคนนะเนี่ย เดี๋ยวกูเป็น spy ให้อ่ะทันเดอร์บอกอ้าวทะเลาะกันเว้ยทันเดอร์ลาดทันเดอร์ลาดมีทะเลาะกันมี ทะเลาะกันทันเดอ
I bet you're starting to like
ร์ลาดว่าไง
it. You and I are gonna be real
<coughs> โอ้โหอย่าว่าได้ hack map เลยนะนี่โคตร hack เลยอะ <laughs> ก็คือมันเห็นของฝั่งนู้นหมดอะอ่ะมันมันมีสี่ตัวมันก็เห็นหมดเลยหมาวอดไหนหมาไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเลย ยิ่งกว่า hack map ครับผม รู้ทุกอย่าง แล้วเป็น real time ด้วยนะไม่ใช่ stream นะก็คือหมาเดินแอบบนแอบล่างเห็นหมดรู้หมด แต่ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่จอไงถ้ามันมีจอสักสองจออีกจอหนึ่งเปิดดูแผนที่หมาอีกจอหนึ่งเล่นของมัน มันก็น่าจะทำแบบนั้นได้แต่ถ้าแบบ มันมีจอเดียวมันก็อาจจะสลับไปสลับมาอะไรประมาณนี้ ยังไงสตาร์ทไป เรียบร้อย เอาว่าทันเดอร์ได้ kill โนแมดครับ
Defend your buildings, damn it!
ผม ยังไงมาวิ่งไล่ตามทันเดอร์อยู่ ตีตีเอามาออกเอ้ยทันเดอร์ออกเราบล็อกว่ะทันเดอร์บอกมาคิวมาคิวบอดก่อนอื้อหือ
Comes the
ทันเดอร์ได้ไปสองครับ
Down, son! You and I are gonna be real good friends.
ตอนนี้ ทันเดอร์สิบหกครับฟินสิบ เอ็ดครับผม ทันเดอร์แม่ง ตอนแรกก็เข้าขากันดีนะแบบจะพากันไปตีหน้าบ่อไปมาไอ้เหี้ยเคลียร์เคลียร์สวยกันไม่ ลงตัว
Defend your buildings, damn it!
เออทะเลาะกันเอง <laughs> เอาว่ะอยากข้ามไปฟังฝั่งนู้นมั่งว่ะ เออจริงๆเราก็ไปได้นะจริงๆอ่ะ <coughs> เพราะว่าหมามันไม่มีใครคุยด้วยอยู่แล้วเราดูฟิงก็ได้นะที่จริงอ่ะว่าแบบเชื่อมันด่าอะไรกับทันเดอร์บ้างอ่าใช่ไหม ล่างล่างล่างอ๋อพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดมึงต้องพิมพ์ทั้งหมด
Hellborn just lost one of their
<coughs> ล่างในป่า อ่ะทันเดอร์แบบว่าเหมือนจะบอกหมานะแต่ตัวเองพิมพ์ทีมอ่ะไม่ได้พิมพ์ทั้งหมดอ่ะแล้วหมาจะไปรู้ได้ไงอ่ะ <laughs> เอามาแจกอีกแล้วมาแจกอีกแล้ว เอามาแจกอีกแล้ว ยังไงฟินฟิน ฟินโอ้ยเอาอ่ะ ตายแล้วครับฟินเรา
Real good friend.
โกงกันแล้วอะไรก็แล้วโอ้โห ไม่ง่ายเอาเจอมาซันครับ skill หนึ่งครับกด ulti ตีเรียบร้อย
Come.
คือเชื่อไหมว่าไม่มีคลิปไหนอ่ะ
Real good friend.
ที่เป็นตัวแทนครับว่าฟินโง่ๆได้เท่าได้เท่ากับเกมเนี้ย เคงั้นกูไปนอนรอแล้วเอ้าไอ้ มีคนเหรอวะกินิกกินิกฝั่งไหนวะอ๋อกินิกฝั่งหมา งั้นกูไปนอนรอแล้วเล่นให้จบกูไปปั๊มตาหน้า โอ้ยมันให้เพื่อนมันเล่นเว้ยเนี่ยมันให้เพื่อนมันเล่นบอกเคนกูไปนอนรอนะเล่นให้จบเดี๋ยวกูไปปั๊มตาหน้าเออปั๊มเงินจริง อาจจะอาจจะใช้กันหลายคนว่ะ อ่าไปปั๊มตาหน้าไปปั๊มตาหน้าเหรอตอนนี้เหนื่อยหน่อย ยังไงมีฟาร์มครับหมามีดาวสามสี่ครับผม ฟินต้องไม่ฟาร์มป่า <laughs> กูเลยชอบ
So many targets.
จื้อกูย ยังไงยังไงทันเดอร์ทันเดอร์
From
อ่ะไปหาฟิน รู้ไหมฟินอยู่ไหนฮันแน่ ยังไงเอาตัวมาแจกอีกแล้วครับหมา stun โอ้โห stun เกินครับแต่กลับมา skill หนึ่งได้ครับกด ulti สวยได้อยู
We all saw this coming.
่
You and I are gonna be real good friends.
โอ้โหตอนนี้ ไม่รู้จะ บอกไอ้คนเล่นคนนี้ว่าไงอ่ะคือเรียกว่าฟินโง่ๆยังสงสารฟินกูว่าฟินโง่ๆแม่งฉลาดกว่านี้นะ
Oh, shooting
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้เสียชื่อฟินโอ้โหเราไปเรียกตัวคนอื่นดีกว่าว่าฟินโง่ๆอย่าเรียกไอ้เฮียคนเล่นนี้ว่าฟินเลยแม่งเสียฟินกู ฟาร์มบนนะ ทันเดอร์สปายครับบอกฟาร์มบน พอบอกฟาร์มบนฟิน warp ลงล่างปั๊บเลย
are my masters.
อ่าหมาฉลาดนะหมาคิดว่าไอเนี่ยมึงเอาตัวเนี้ยไปเดินแจกตรงไหนมึงก็ต้องมาคิวตรงนั้นถ้ามาคิวตรงนั้นก็ไปดักตบมึงตรงนี้ <laughs> กูไม่ได้ฆ่าไอ้โง่กูฟาร์ม นี่มีฟาร์มมีฟาร์ม
Ready, I'm ready.
มีฟาร์ม <laughs> คือเอาเอาตัวเนี้ยเอา bot เอาเขาเรียกว่าอะไรวะ เอา ไอ ดี ไก่มันมาเดินให้แจกนะแต่ว่าหมาก็เดินตามไงเออถ้ามึงมาคิวมันก็โดนหมาล่ออะ เอาไงเอาไง ทำไงต่อเร็วๆคิดไม่ได้อะวางแผนมาแค่นี้เหรอวางแผนมาแบบว่าเดินแจกสักสิบตัวแล้วก็เดินไปคิวหน้าบ่อเหรอ พอ เกิดเกิดการขัดข้องไม่ได้เตรียมแผนสองว่าเหรอฟิน ยังไงครับทันเดอร์เจอ stun ไหมครับ skill หนึ่งครับผม ไลควิดอยู่ทันเดอร์ skill สวนเหมือนกันแต่ไม่รอดครับผม
We all saw this coming. You and I are gonna be real good friends.
เฮ้ย ทันเดอร์โง่นี่วินบอกทันเดอร์โง่ เอาว่าทันเดอร์ขำ นะครับคือเคลียร์สวยกันไม่ลงตัว เองลาดค่ารัด พอดีมาตัดอะเออทันเดอร์บอกพอดีมาตัดตัดลาอะไรแบบนี้ เล่นไหมเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คงหัวเสียดิ กูมีแปดตัวกูแจ้งแบนมึงได้ไม่นะนี่ ฟินขู่อ่ะมันบอกมันมีแปด ไอ ดี นะมันแจ้งแบนได้นะกูปั๊มได้เรื่อยๆโอ้โหฮัลโหล จี เอ็ม หวยเอ้ยพิมพ์บอก จี เอ็ม ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย จี เอ็ม ฮัลโหลดูคลิปนี้หน่อยครับ จี เอ็ม อยู่ไหมอ๋ออ๋อ จี เอ็ม เราไปหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่แอดมินเพจ อะไรประมาณนี้ อืม แจ้งแบนมาเป็นปียังเล่นกันได้อยู่เลย เออ ได้ด้วยหรอ อ่า ทันเดอร์บอก แจ้งแบนได้ด้วยหรอ แจ้งมาเป็นปียังเล่นได้อยู่เลย ฟินบอกเดี๋ยวดูสิ อืม เอาแล้ว เอาวะเอาวะ คือคนทำผิดจะแจ้งแบนคนที่ไม่ทำผิดเหรอวะ งงวะ งงไหม พวกเองงงไหมอืม เหมือนคนทำผิดแบบว่ามีจำนวน ไอ ดี เยอะกว่า สามารถกลั่นแกล้งใครก็ได้อะไรประมาณเนี้ย กูงงยิบหายเลย <laughs> อู้ อ่ะ เกมนี้จะจบเช่นไรครับผม
Less running.
หมา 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 หมากูว่าไงครับหมาออก
One of our buildings is being desecrated, minion.
พี เคครับ ดับสามสี่ครับผม คือหมามันแบบว่าออกก็ไม่ได้ยอมแพ้ก็ไม่ได้ไง มันหลังจนตอกไง มันก็ต้องสู้ ต้องเฟี้ยวดิ เอ เอฟ เค หมดแล้วครับ อ่า ฝั่งฟิน เอ เอฟ เค หมดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่เตะ เพราะว่าเตะไม่ได้ เตะต้องใช้หลายเสียงครับ แล้ว แล้วเสียงทั้งหมด สี่เสียงเป็นของฟินครับ ถ้าทันเดอร์เตะคนเดียวก็ไม่หลุด เพราะว่าเสียงส่วนมากเป็นของฟิน เล่นทีมือร้อนที่หัว ทันเดอร์บอกว่าเล่นทีมือร้อนที่หัว อ่า หัวร้อนดิ หัวร้อนดิ โอ้โห โกงขนาดนี้ ยังแพ้อะ <laughs> หมาหมาหมาเลือดหาอยู่เว้ย นั่นแน่ มัน มันรู้ดีเห็นไหม วอร์ดเวิร์กไม่ได้ปรับ ไอ้หมอนี่มันรู้ดี เอาหมาวิ่งมาครับ
Well, we all saw this coming.
ไอ้เหี้ย ตายสัตว์
You and I are gonna be
รู้แผนที่มึงยัง
Jack the Ripper is
real good.
ตายอีกเหรอวะ
envious of this massacre.
ฮะ โอ้โห เห็นทั้งแผนที่มึงยังตายอีก ไม่ไง เจอหมากู ทันเดอร์ไปล่างแล้วครับ ทันเดอร์โลบ็อก ดาบอินนะครับ จอกอเวทไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า ฟินพยายาม control จะมาแจกให้ได้ครับ แต่หมาก็คือ ถ้าไอ้สี่ตัวนี้ไปไหน หมาไปด้วย หมามี พี เค เออ ไปไหนไปด้วยอ่ะ หมาบอก เฮ้ย มี hard เลยเหรอ เฮ้ย เชี่ยมีตังออก hard เลยเหรอวะ มึงขนาดนี้เลยเหรอ มึงรวยขนาดนี้มีตังออก hard เลยเหรอวะ ไม่มีตังออก hard คนละลูกเลยเหรอวะ ก็คือมึงรวยแท้ โอ้โหแม่งมีตังออก hard คนละลูกอะ เออตังเยอะกว่าฟินอีกมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย รวยจังวะ คืออันเนี้ยมันมันหนักกว่า อ่าหนึ่งห้าอีกนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งห้ามาเงินจะเด้งเร็วอันนี้มาเงินไม่เด้ง มาเงินเด้งปกติ เหมือนหนึ่งสองมา
Good.
นี้
I got tired of torturing the prisoners down in the dungeon.
เอาใครพอดพอดทำไม กดผิดเปล่ากดปุ่มผิดหรือเปล่า มันต้องเลือกมาอีกสองอันหรือเปล่า ไม่ใช่พอด <laughs> ยอมแพ้กดผิดตุ่มเปล่า <laughs> เอาไงเฟรน เอาต้นเกมขู่เขายังดีเลยอ่ะ บอกเดี๋ยวมึงเจอกูนู่นนี่นั่น มีการโหวตหยุดชั่วคราวครับผม จากฝ่ายฟริน ยังไงฟิน เอ้าฟิน ยอมรับการโหวตอ่ะแน่นอน มันก็ต้อง ยอมรับแหละ
One of our buildings is being desecrated, minion.
ก็มัน ถือเสียงอยู่สี่มืออ่ะสี่โหวตอ่ะเออ ถืออยู่สี่เสียง
Good. I got tired of torturing the prisoners down in the dungeon.
เอาโหวตได้ทันเดอร์บอกว่าเสียง เดียวกูว่า unpause ได้ <laughs> มึงจะ pause ทำไม มึงมีสิทธิ์ pause สี่เสียง เสียงเดียวกู unpause ได้เลย <laughs> เออ มีจะถ่วงเวลา ด้วย
Hellborn just lost one of their towers.
ว่าไงว่าไงฟิน โอ้ฟิน โอ้โห เกมที่แล้ว kill ตั้งสี่ร้อยตัว เกมนี้เอาหน่อยดิวะ โอ้โห เอาสัก เอาสักสองร้อยพอ เอ้ย มีการบอกยอมแพ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยอมแพ้แล้วฟิน มึงทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห สาลงทุนออนแปดไอดีมึงบ้าแล้ว โอ้โห อ่ะ ต้องการกี่เสียงวะเนี่ย ยอมแพ้ครับผม อันนี้ผมเป็น replay นะ มันผมกดอะไรมันก็ไม่มีผลกับเกมแล้ว นี่เนี่ย เอ็ม วี พี ด้วย เย็ดเค เล่นเองโหวตเองเล่นเองพอ ท็อปอันนายหมาบอกกันจอกสุดท้ายยอมแพ้ครับผม โอ้โห ยี่ฟินมันกรากจัดนะครับผม ก็ไปเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราติดตามชื่อมันอีกเรื่อยๆเนี่ยว่า
One of our buildings is being desecrated, minion.
มันจะยังมาทำอีกไหมนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย